ช่อง Techini ให้ความรู้การเงินการลงทุนค่ะ โดยเตเอง ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ช่วงนี้ทั้ง Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ TikTok มีคนดูยอดวิวเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนกดติดตาม ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามา ชอบความรู้การเงินการลงทุนและไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ก็ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ กดหัวใจ กดติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้เจอกันเรื่อยๆ เพราะว่าเตก็จะแปลข้อมูลจากภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษมาเป็นบทความเป็นคลิปนะคะ ที่ทำให้ทุกคนได้ความรู้จากต่างประเทศโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษา แค่มาเป็นเพื่อนกับเตเท่านั้นเอง ฟังกันได้เลยค่ะ
คือเราถูกฝังหัวกันมาตลอดชีวิตเลยนะครับว่า ถ้าอยากรวยต้องทำงานหนัก ต้องแบบกัดก้อนเกลือก่อน ต้องยอมเหนื่อย
ใช่ค่ะ ต้องสู้ชีวิต
ใช่เลยครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนทำงานหนักมาก หนักแทบตายเลย แต่กลับยังวนเวียนอยู่กับปัญหาการเงิน
อืม
ในขณะที่บางคนนี้ดูเหมือนแบบทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยอะ
อืม
เหมือนโชคเข้าข้างตลอดเวลา
นั่นสิคะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดที่อาจจะสวนทางกับความเชื่อของเราไปเลย เป็นแนวคิดจาก Wallace D. Wattles ที่บอกว่าเงินไม่ได้มาจากปริมาณของหยาดเหงื่อ แต่มาจากการปรับคลื่นความคิดให้สอดคล้อง
อือหือ
ซึ่งมันน่าคิดมากเลยนะครับว่าไอ้วิถีที่แน่นอนที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาสกัดแก่นเรื่องนี้กันครับ
เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากเลยค่ะ เพราะเราทุกคนก็น่าจะเคยอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าทำไมเราพยายามมากกว่าคนอื่นต้องเยอะ แต่ผลลัพธ์มันไม่เท่าเขาเลย
ใช่เลยครับ
แนวคิดพื้นฐานของ Wattles เนี่ยนะคะ เขาเสนอว่าจักรวาลนี้มีสิ่งที่เรียกว่าสสารแห่งความคิดอยู่
สสารแห่งความคิด
ใช่ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเหมือนแป้งโดวิเศษก้อนใหญ่ ๆ ที่พร้อมจะถูกปั้นเป็นอะไรก็ได้
อ่าฮะ
มันไม่มีรูปร่างแต่แผ่ซ่านไปทั่วทุกที่เลย รอรับคำสั่งอยู่ ซึ่งคำสั่งนั้นก็คือความคิดของเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ
พอเราสร้างภาพในใจที่มันชัดมากๆ แล้วใส่ความเชื่อที่หนักแน่นลงไป มันก็เหมือนเราเอาแม่พิมพ์ที่คมชัดมากๆ กดลงไปบนแป้งโดก้อนนั้น
ค่ะ
สสารนี้ก็จะเริ่มก่อร่างสร้างสิ่งที่เราคิดให้กลายเป็นความจริงขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องเวทมนต์อะไรนะคะ แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลในมิติของพลังงาน
อืม
ความคิดคือเหตุ และความจริงที่ปรากฏก็คือผลของมัน
โอเค แป้งโดวิเศษกับแม่พิมพ์ความคิด ภาพชัดเจนดีครับ แต่พอพูดแบบเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันก็คล้ายๆ กับกฎแรงดึงดูดที่เคยได้ยินกันบ่อยๆ หรือเปล่าครับ
อืม มีส่วนคล้ายค่ะ
แล้วมันจะขัดแย้งกับความเป็นจริงที่ว่า คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะทำงานหนักกันทั้งนั้นเลยนะครับ มันดูสวนทางกันอยู่ว่า จริง ๆ แล้วเราควรจะไหล หรือควรจะสู้กันแน่ เป็นประเด็นที่ดีน่าในค่ะ จริง ๆ แล้ว Wattles เนี่ยเขาไม่ได้ปฏิเสธการทำงานนะคะ
อ๋อ
แต่เขาปฏิเสธการทำงานด้วยความรู้สึกขาดแคลน หรือที่เราเรียกว่าการดิ้นรน
อ๋อ การทำงานหนักกับการดิ้นรนมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยค่ะ ให้พลังงานคนละแบบเลย การดิ้นรนมันมีแรงสั่นสะเทือนของความกลัว ความกังวล แล้วก็ความเชื่อว่ามันไม่พอแฝงอยู่
ครับ
ซึ่งแรงสั่นสะเทือนนี่แหละค่ะที่ผลักไสสิ่งดีๆออกไป ลองนึกภาพการพยายามกำน้ำไว้ในมือเปล่าดูสิคะ
อือฮึยิ่งกำแน่นเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งไหลออก
ใช่เลย ยิ่งเราออกแรงบีบด้วยความกลัวว่าน้ำจะไหลออกหมด น้ำก็ยิ่งทะลักออกจากง่ามนิ้วเร็วขึ้นเท่านั้น การดิ้นรนเพื่อเงินก็เป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ
เข้าใจแล้ว
จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อปริมาณชั่วโมงทำงานของเรา แต่ตอบสนองต่อคุณภาพของความรู้สึกและความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆ
ครับ
ถ้าเราทำงานด้วยความเชื่อว่าฉันต้องสู้ต้องแย่งชิง จักรวาลก็จะส่งสถานการณ์ที่ต้องสู้รบปรบมือมาให้ไม่หยุด
ก็จะได้สู้อย่างที่อยากได้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราทำงานด้วยความรู้สึกที่ว่า ฉันกำลังสร้างสรรค์คุณค่า และเปิดรับผลตอบแทน การกระทำมันจะเปลี่ยนจากการดิ้นรนที่เหนื่อยล้า เป็นการไหลลื่นที่มีพลังแทนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่ว่าห้ามทำงาน แต่ให้เปลี่ยนพลังงานที่ใส่เข้าไปในการทำงานนั่นเอง ซึ่งมันก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่อง จิตของผู้สร้างสรรค์ กับจิตของผู้แข่งขันที่อยู่ในแหล่งข้อมูลของเราใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ
ครับ
ลองนึกถึงสถานการณ์ง่าย ๆนะคะ สมมติว่าเราเปิดร้านกาแฟอยู่ แล้ววันดีคืนดีมีร้านกาแฟร้านใหม่ที่แบบโห ตกแต่งสวยมาก มาเปิดอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
โอ้โห สถานการณ์คลาสสิกเลย
ใช่ คนที่มีจิตของผู้แข่งขัน จะคิดทันทีว่า แย่แล้วสิศัตรูมาแล้วต้องหาทางตัดราคา ต้องแย่งลูกค้ามาให้ได้
คือมองเป็นเกมที่ต้องมีคนแพ้คนชนะ
ถูกต้องค่ะ เพราะเขามองว่าลูกค้าในย่านนี้มีจำกัด เหมือนเค้กที่มีอยู่ชิ้นเดียว
ซึ่งเป็นความคิดที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะครับในโลกธุรกิจ
แน่นอนค่ะ แต่ในทางกลับกัน คนที่มีจิตของผู้สร้างสรรค์ จะมองสถานการณ์เดียวกัน แล้วคิดว่า โอ้โห ดีเลย โซนนี้จะได้คึกคักขึ้น กลายเป็นย่านกาแฟไปเลย เราจะสร้างสรรค์เมนูพิเศษอะไรดีนะ ที่ไม่มีใครเหมือน เขาไม่ได้มองว่าเค้กมีชิ้นเดียว แต่เชื่อว่าเราสามารถอบเค้กชิ้นใหม่ๆ ที่มีรสชาติเฉพาะตัวขึ้นมาได้เสมอ
คือเปลี่ยนจากการแข่งขันมาเป็นการสร้างสรรค์แทน
ใช่ค่ะ จิตของผู้แข่งขันมีรากฐานมาจากความกลัว ความขาดแคลน แต่จิตของผู้สร้างสรรค์มาจากความเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเปลี่ยนจากความคิดที่จะเอาชนะคนอื่น มาเป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นเลิศในแบบของเราเองนี่แหละค่ะ คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแม่พิมพ์ในใจ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพเรื่องการเปลี่ยน mindset จากผู้แข่งขันมาเป็นผู้สร้างสรรค์แล้ว แต่การเปลี่ยนแค่ความคิดข้างในมันจะพอเหรอครับ มันต้องมีเครื่องมือหรือเทคนิคอะไรที่ช่วยให้ทำให้ความคิดนั้นมันส่งพลังพอที่จะไปกดลงบนแป้งโดวิเศษที่ว่าได้จริง ๆ บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือเครื่องมือ 3 ชิ้นสำคัญที่วอเตอร์สเน้นย้ำมาก
เครื่องมือแรกคือ ภาพในใจที่ชัดเจนหรือ definite vision นี่ไม่ใช่แค่การฝันกลางวันลอยๆ ว่าฉันอยากรวยนะคะ
อ่าฮะ
แต่มันคือการสร้างพิมพ์เขียวในใจที่ชัดเป๊ะ ละเอียดชนิดที่ว่าเราหลับตาก็เห็นภาพนั้นได้เลย อยากมีบ้านแบบไหน รู้สึกอย่างไรเวลาเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น ได้กลิ่นอะไร
โห ต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ มีรายได้เท่าไหร่ เงินนั้นมาจากช่องทางไหน ยิ่งภาพชัดเท่าไหร่ แม่พิมพ์ของเราก็ยิ่งคมชัดเท่านั้น
เหมือนกัปตันเรือที่ถ้าไม่มีแผนที่ก็คงลอยไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ พอมีพิมพ์เขียวแล้วก็ต้องมีวัสดุที่ใช้สร้าง นั่นคือเครื่องมือชิ้นที่2ศรัทธาใช่ไหมครับ แต่คำว่าศรัทธาในที่นี้มันต่างจากความหวัง หรือการมองโลกในแง่ดีเฉยๆยังไงครับ บางทีมันก็ดูเป็นนามธรรมจับต้องยาก
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่สับสนระหว่างสองสิ่งนี้ ความหวังคือการรอคอยว่าบางทีสิ่งดีๆ อาจจะเกิดขึ้น
ครับ
แต่ศรัทธาในความหมายของ Wattles คือ ความรู้ที่แน่วแน่ ว่าสิ่งที่เราสร้างภาพไว้นั้นกำลังก่อตัวขึ้นมาแล้วจริง ๆ แม้ว่าตอนนี้จะยังมองไม่เห็นก็ตาม
อ๋อ
อยากจะเปรียบเทียบแบบนี้นะคะศรัทธาในที่นี้ไม่ใช่การนั่งสวดภาวนาขอพร แต่มันเหมือนความรู้สึกของเกษตรกรที่เพิ่งหย่อนเมล็ดพันธุ์ชั้นดีลงไปในดินที่อุดมสมบูรณ์
ครับ เห็นภาพเลย
เขาอาจจะยังไม่เห็นต้นอ่อนโผล่พ้นดินขึ้นมา แต่เขารู้ด้วยความมั่นใจ ว่าถ้าเขายังคงรดน้ำพรวนดินดูแลมันต่อไป ผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นแน่นอน
คือเชื่อมั่นในกระบวนการ
ใช่ค่ะศรัทธาคือความเชื่อมั่นในกระบวนการ ส่วนความสงสัยมันก็เหมือนการที่เราอดรนทนไม่ไหว เดินไปขุดเมล็ดขึ้นมาดูทุกวันว่ามันงอกหรือยังนั่นแหละค่ะ
<laughs> ครับครับ
มันทำลายกระบวนการทั้งหมดเลย
โอ้ภาพเกษตรกรนี่ชัดเจนมากเลยครับ เท่ากับว่าความสงสัยคือศัตรูตัวร้ายที่สุดของกระบวนนี้เลยสินะครับ แล้วเครื่องมือชิ้นสุดท้ายล่ะครับ ความกตัญญู อันนี้ผมยอมรับว่าตอนแรกที่อ่านเจอ ผมก็แอบคิดในใจว่า เดี๋ยวนะครับ แค่รู้สึกขอบคุณเนี่ยนะ มันจะช่วยได้จริงเหรอ
สำหรับคนที่ไม่เคยทำมันอาจจะฟังดูเหมือนการหลอกตัวเองนิดๆหรือเปล่าครับ ที่ให้ขอบคุณล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
เข้าใจเลยค่ะที่รู้สึกแบบนั้น เพราะเราถูกสอนให้ขอบคุณเมื่อได้รับ
ใช่ครับ แต่ในปรัชญานี้ ความกตัญญูไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่เป็นสาเหตุที่ทรงพลังที่สุดค่ะ
เป็นสาเหตุ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าทุกสิ่งในจักรวาลมีคลื่นความถี่ของตัวเอง ความขาดแคลน ความกังวล ความกลัวก็มีความถี่แบบหนึ่ง ส่วนความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความรักก็มีความถี่อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ความกตัญญูเปรียบเสมือนปุ่มจูนคลื่นวิทยุในตัวเราค่ะ
อ่า
การรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันคือการที่เราจงใจหมุนปุ่มจูนคลื่นของเราให้ตรงกับคลื่นความถี่ของความอุดมสมบูรณ์
พอคลื่นตรงกันปุ๊บ
พอคลื่นตรงกันแล้ว เราก็จะเริ่มรับสัญญาณ หรือดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่อยู่บนคลื่นความถี่เดียวกันเข้ามา การขอบคุณสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงไม่ใช่การหลอกตัวเองค่ะ แต่มันคือการประกาศด้วยศรัทธาว่า ฉันได้จูนคลื่นไปที่ช่องนั้นเรียบร้อยแล้ว และฉันพร้อมที่จะรับสัญญาณแล้ว
อ๋อ เป็นการยืนยันความเชื่อของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ เป็นการยืนยันความเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานสร้างสรรค์
โอเค เข้าใจมากขึ้นแล้วครับ มันคือการปรับจูนพลังงานภายในของเรานั่นเอง มาถึงตรงนี้ผมว่าคำถามสำคัญที่หลายคนคงคิดอยู่ในใจก็คือ แล้วสรุปว่าไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยเหรอ แค่นั่งคิด สร้างภาพ เชื่อมั่น ขอบคุณ อยู่ในบ้านเฉยๆ แล้วเงินจะลอยมาเข้าบัญชีเองเลยหรือเปล่า
<laughs> มันดูเหมือนง่ายเกินจริงไปหน่อยค่ะ
และนี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดมากที่สุดเลยค่ะ คำตอบคือ การกระทำนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง
อ๋อ แต่ต้องเป็นการกระทำในวิธีที่แน่นอน ไม่ใช่การกระทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือทำไปด้วยความดิ้นรนอย่างที่คุยกันไปตอนแรก
ครับ
ความคิดใช้เพื่อบอกจักรวาลว่าเราต้องการอะไร ส่วนการกระทำคือการเปิดช่องทางให้สิ่งนั้นเข้ามาหาเราค่ะ
แล้วการกระทำในวิธีที่แน่นอนนี้หน้าตามันเป็นยังไงครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างแบบจับต้องได้
มันมีลักษณะสำคัญอยู่ 4 อย่างนะคะ 1 คือทำด้วยความสงบและมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ทำแบบร้อนรน กระวนกระวายหรือสิ้นหวัง แต่เป็นการเคลื่อนไหวอย่างมั่นคงราวกับว่าความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว
เหมือนคนที่รู้ว่ายังไงก็สำเร็จ
ใช่เลยค่ะ 2 คือทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด ไม่ต้องรอให้สถานการณ์สมบูรณ์แบบหรือรอโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เพราะจักรวาลเริ่มต้นทำงานจากที่นี่และเดี๋ยวนี้เสมอ
พลังอยู่ในปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ 3 คือ ใส่พลังทั้งหมดลงในการกระทำแต่ละอย่าง ทำทุกสิ่งราวกับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม และสุดท้ายข้อที่ 4 ซึ่งอาจจะยากที่สุดคือ ปล่อยวางจากผลลัพธ์ เมื่อเราลงมือทำอย่างเต็มที่ในส่วนของเรา แล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่าจะจัดการส่วนที่เหลือให้สมบูรณ์เอง การกระทำแบบนี้มันคือการแสดงออกของศรัทธาค่ะ
ผมขอเจาะประเด็นที่ 3 หน่อยครับ ใส่พลังทั้งหมดลงในการกระทำแต่ละอย่าง ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะครับ แต่ในชีวิตจริง ถ้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคืองานเอกสารที่น่าเบื่อมากๆ หรือการตอบอีเมลลูกค้าที่กำลังมีปัญหา เราจะใส่พลังทั้งหมดลงไปราวกับเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรครับ มันดูฝืนความรู้สึกมากๆ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและเป็นรูปธรรมมากค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ แทนที่จะมองว่าฉันกำลังเคลียร์เอกสารน่าเบื่อให้เปลี่ยนมุมมองเป็น ทุกๆการเซ็นชื่อ ทุกๆการตอบอีเมล คือการที่ฉันกำลังสร้างระเบียบและความชัดเจน เพื่อเปิดทางให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามาได้สะดวกขึ้น
อ๋อ
อ คือหาความหมายที่ใหญ่กว่าให้กับการกระทำนั้น
ใช่ค่ะ หรือมองว่าการตอบอีเมลลูกค้าคนนี้ด้วยความใส่ใจ คือการที่ฉันกำลังสร้างคุณค่าและหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งจะออกดอกออกผลในอนาคต มันคือการเชื่อมโยงการกระทำเล็ก ๆ ที่น่าเบื่อในปัจจุบัน เข้ากับภาพใหญ่ที่เราต้องการในอนาคต
ครับ
ทำให้ทุกการกระทำมีความหมายและกลายเป็นการแสดงออกของศรัทธา ไม่ใช่แค่หน้าที่ที่ต้องทำไปวันๆ คุณภาพของการกระทำที่เปี่ยมด้วยศรัทธาเพียง1ชั่วโมง มีพลังมากกว่าการทำงานหนักอย่างไร้ทิศทาง 10 ชั่วโมงเสียอีกค่ะ
โอ้โห
ความคิดสร้างพิมพ์เขียว ส่วนการกระทำคือการเดินไปเปิดประตูรับของที่มาส่งถึงหน้าบ้านนั่นเอง
ภาพชัดเจนมากครับ แปลว่า งานที่แท้จริงที่ต้องทำก็คือการจัดการโลกภายในของเรานี้เอง ทั้งความคิดความเชื่อความรู้สึก เพราะโลกภายนอกที่เราเห็นเป็นเพียงภาพสะท้อนของสิ่งที่อยู่ข้างใน
ถูกต้องที่สุดค่ะ เมื่อองค์ประกอบทั้งหมดนี้ทั้งภาพที่ชัดเจนศรัทธา ความกตัญญูและการกระทำที่สอดคล้องทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ เราจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่ากระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่มันจะไหลเข้ามาเองแบบสบายๆ
อืม
ความมั่งคั่งจะเริ่มไหลเวียนผ่านตัวเรา ไม่ใช่แค่มาสู่ตัวเราอีกต่อไป
กลายเป็นท่อส่งผ่าน
ใช่ค่ะ เราจะกลายเป็นท่อส่งผ่านความอุดมสมบูรณ์ เงินจะกลายเป็นเพียงพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ต้องหมุนเวียน การให้ด้วยศรัทธาจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการขยายท่อให้ใหญ่ขึ้น เพื่อให้รับได้มากขึ้นไปอีก
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มันทำให้ผมฉุกคิดถึงแนวคิดสุดท้ายที่ลึกซึ้งมากจากแหล่งข้อมูลที่เราได้ศึกษามาครับ
ค่ะ
เขากล่าวไว้ว่า สกุลเงินที่แท้จริงของจักรวาลไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ทองคำแต่คือชีวิตที่กำลังแสดงออกและเติบโตผ่านตัวเรา
อืม ลึกซึ้งมากค่ะ
นี่เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปขบคิดต่อมากเลยครับ ถ้าเป้าหมายสูงสุดที่แท้จริงในชีวิตไม่ใช่แค่การมีเงินเยอะๆ แต่คือการได้แสดงออกซึ่งชีวิตให้มากขึ้น หรือการได้ใช้ศักยภาพของเราอย่างเต็มที่ในทุกๆ ด้าน
ค่ะ
การมองแบบนี้จะเปลี่ยนการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวันของเราไปได้อย่างไร มันอาจจะเปลี่ยนคำถามจากทำอะไรแล้วได้เงินเยอะที่สุด ไปเป็นทำอะไรแล้วทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวามากที่สุดก็เป็นได้นะครับ
ยุคนี้นะคะก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นตอนนี้แต่ก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์ส AI นะคะ ที่นำ AI มาใช้กับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ low tech เริ่มต้นจากศูนย์เลย คอร์ส Smart Living with AI พลิกชีวิตจับเงินง่ายได้ทุกที่นะคะ สอนทั้งหมดมากกว่า 35 บทเรียนมี 4 กลุ่มใหญ่ ๆ ในการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เรื่องการแก้ปัญหาการพัฒนาตัวเอง เรื่องการนำมาใช้ความรู้การเงินการลงทุน การวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยนะคะนำ AI มาใช้สร้างรายได้ทำออนไลน์ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะ 20 คนแรกเท่านั้นที่ได้ราคานี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็เต็มแล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 6,500 นะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลย ติดต่อ LINE แอดได้เลยค่ะ